รถสวยเจ้าของมือเดียวเลขไมล์แท้ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร สำหรับรถคันนี้ก็คือ ISUZU DMAX สองจุดห้า HI-LANDER เป็นกระบะตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบสาม แท้ เจ้าของออกห้างมือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของดูแลรักษาดี รถประวัติดีมากนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอน ภายนอกเป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานสภาพเรียบร้อยมากนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน สภาพโดยรวมของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบเกียร์หรือว่าช่วงล่างอยู่ในสภาพที่พร้อมขับใช้งานครับ ตัวรถก็สภาพเดิมๆไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ กระจังหน้าของเดิมโคมไฟคู่หน้าของเดิมเป็นแบบโปรเจคเตอร์ โคมไฟท้ายก็สภาพสวยใสไม่มีชำรุดแตกหัก บันไดข้างกันสาดของเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันชนหลังก็เป็นของเดิมที่ติดรถมาครับ แม็กเดิมขนาด สิบหก นิ้วยางดอกสวย คัสซีช่วงล่างไม่มีผุ รถไม่เคยใช้งานบรรทุกหนักนะครับ พื้นปูกระบะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก ตะเข็บที่มุมทั้งสองฝั่งก็สภาพเดิมๆนะครับ ภายในก็สภาพสวยสะอาดไม่โทรมนะครับ คู่หน้าเป็นเบาะผ้าของเดิมจากโรงงาน ตัวนี้เป็นตัวที่แคปสามารถเปิดได้ ก็ช่วยให้สะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับ เบาะทุกตัวสภาพสวยไม่ขาดไม่ชำรุด คอนโซลสวยช่องแอร์ไม่มีแตกหัก วิทยุเครื่องเสียงของเดิม พวงมาลัยแบบหุ้มหนัง สภาพยังใหม่ไม่ลอกไม่เปื่อย แผงประตูสวยทุกบานนะครับ ไม่เคยเจาะใส่ลำโพงเครื่องเสียง ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดิมไม่เคยมีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เงียบเสียงนิ่มเสียงเพราะใช้งานน้อยไมล์แท้ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร โครงสร้างเดิมๆ เพจเดิมไม่เคยแกะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ภายในรถก็ใช้งานได้ครบทุกจุด กุญแจรีโมท สอง ชุด book service และคู่มือต่างๆ ก็อยู่ครบ พร้อมกับประกันชั้นหนึ่งที่เหลือให้ใช้ยาวๆถึงเดือนกันยา สองห้าหกเจ็ด และสำหรับราคาขายคันนี้ผมตั้งราคาเอาไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งาน สภาพเดิมๆผ่านการใช้งานมาน้อย ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่านัดหมายดูรถได้ทุกวัน พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านชื่อบุคคลมีเล่มทะเบียนเอกสารถูกต้องครบถ้วน ส่วนช่องทางการติดต่อและรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ